สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Nvidia Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock motherboard ที่ gamers และ Overclocker เลือกใช้ ASUS Taichi The Incredible Fusion of Notebook and Tablet Oppo และ Intel
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ OverclockZoneTV นะครับวันนี้อยู่กับผมครับนัท
ครับ
MyStery ครับผม
ผมไอซ์ครับ
ก็วันนี้เนี่ยเราสองคนมาคู่กัน
ครับ
แสดงว่าของที่เราจะเอามา unbox วันนี้เนี่ย
ครับ
ต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน
ครับผม
นะครับ มันเป็นอะไรครับคุณไอซ์
มันเป็นนี่เลยครับ
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
อ๋อ
ฮะ
มันเป็น Complete Desktop PC
อ๋อ Desktop PC
หรือว่า Comset นั่นเอง
ครับผมจากทางค่าย
ASUS
ในโมเดล M Series
M51AC
M51AC
AC คืออะไร
AC คืออะไรครับ
AC คือทีมฟุตบอลหนึ่งทีมจากทางอิตาลีครับ
อ๋อ อยู่ในเกาโช
Calcio Serie
ยังจะกล้าเล่นพอเหอะ
ตอนนี้ทาง AC เขาก็ได้
ตัวผู้เล่นใหม่ไปหลายตัว
ใช่ครับ
ไม่ใช่นี่ <laughs> ทีนี้ตัวนี้เนี่ยมันมีความน่าสนใจไง ผมว่าเรามาเริ่มจากดีไซน์ของมันก่อนดีกว่า
เอาดีไซน์ก่อน
ตาม step ของเรา
ครับ
นะครับ ดีไซน์ดูเผินๆก็เหมือนกับเคสทั่วไป
เป็
เรียบ
นมินิ ATX
ๆครับผม
เอ้ย
ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่
เป็น Micro ATX ไม่ใช่มินิ ATX
ไม่ใช่มินิ
มินิ ATX มีที่ไหนนะ
ไม่มีนะครับ Micro ATX
ไมโคร ATX นี่เอง
ครับผม
ก็สีดำครับ
ครับ
ลวดลายเนี่ยแทบเรียกได้ว่าไม่มี
ครับมาในแนวเรียบหรูเรียบหรู
เรียบๆง่ายๆหรูๆสบายๆ
ถูกต้องครับ ไม่ได้หวือหวาแต่อย่างใด
อ่ะด้านหน้าก่อนเลย
ด้านหน้า
มีอะไรบ้าง
ครับด้านหน้าเนี่ยดีไซน์ก็เรียบๆนะครับจะเป็นพื้นสีดำนะครับแล้วก็จะมีโลโก้นะครับแล้วก็มีโลโก้ของทางNvidia GeForce HDMI นะครับ Intel Inside นะครับอันนี้เป็นด้านหน้า
ครับ
นะครับถัดขึ้นมาด้านบนหน่อยหนึ่งนะครับจะมีช่องไดเบย์อยู่นะครับฝาตรงนี้เนี่ยเมื่อเราเปิดมาเปิดยังไงครับนี่นะครับเราก็จะเจอความพิเศษตรงนี้อยู่อันนี้เราขออุ๊บไว้ก่อน
อุบไว้ก่อน
นะครับอุ๊บไว้ก่อนนะครับเอาไว้นะครับถัดขึ้นมาครับอันนี้ก็จะเป็นช่อง DVD นะครับเป็นแบบ Blu-ray Combo นะครับถัดขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบ
บูเลคอมโบ
SD card
card reader
card reader ต่างๆครับ
ผมเปิดดูสเปคแล้ว card reader ตัวนี้อ่านได้หมดทุกการ์ดครับ
ทีนี้เนี่ยในส่วนของปุ่ม power หรือปุ่มเปิดปิดนะครับก็จะอยู่บริเวณมุมนี้นะครับจะมีโลโก้อยู่นะครับต้องสังเกตดีๆนะครับจะมีไฟ LED สีขาวอยู่ด้วยนะครับพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับก็จะมี
อืม
USB 3.0 2 พอร์ต
อืม
2.0 อีก 2 พอร์ตรวมกันเป็น
อืม
4 พอร์ต
ครับ
นะครับแล้วก็จะมี 3.5 มิลลิเมตร2 พอร์ตนะครับ
สำหรับแจ็ค audio ไมโครโฟนแล้วก็
ไมโครโฟน
headphone
ครับแจ็คมาริโอ นะครับ ด้านข้าง ด้านข้างเนี่ยเอาล่วง ด้านข้าง
อืม
นะครับก็ไม่มีอะไรมากจะมีช่องตะแกรงรังผึ้งนิดหน่อยนะครับไว้ระบายอากาศด้านในนะครับตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับทำไมเราไม่หมุนโต๊ะ
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีอะไรมากนะครับจะมีโลโก้ ASUS นะครับสลักอยู่นะครับ
แค่นั้น สลักใจ
สลักใจยอดรัก
ข้างบน
ข้างบนครับ อันนี้จะพิเศษนิดนึง
ข้างบนเนี่ยจะมีเหมือนแอ่ง
ว้าวๆอยู่
ว้าวๆอยู่
นะครับอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถ ชาร์จ
ได้
ผ่าน
Wireless Charger เป็น
NFC
NFC
ถูกต้องนะครับสมาร์ทโฟนของใครที่มี NFC เนี่ยคุณวางไว้บนเนี่ย
ใจจริงอ่ะ
มันชาร์จเลยใช่ไหม
อยากลองให้ดูมากเลย
แต่
ทีมเราไม่มีโทรศัพท์ที่เป็น NFC เลยสักเครื่อง
เรายังใช้รุ่นโบราณอยู่เลย
คน IT อย่างเราครับไม่จำเป็นต้องตามกระแสครับใครเขาใช้
เราไม่ต้องห่วง
NFC เราไม่ใช้ครับ
ไม่ใช่ครับ
ปัญหาของมันก็คือว่า
คือ
ไม่มีตังค์ซื้อครับ
แค่นั้นใช่ไหม
แค่นั้นเองครับ
ถูกต้องนะครับอันนี้เป็นในส่วนของดีไซน์ของเคส
ใช่ครับ
นอกจากนี้ในชุดเนี่ยเขายังมีคีย์บอร์ดนะครับแถมมาให้ด้วย1 ชุด
เป็นรุ่นอะไรนะคีย์บอร์ดเมาส์
U
U2000 ป่ะ
2000
U2000
ใช่แล้วครับ นี่
อันนี้เป็นเมาส์คีย์บอร์ดแบบ
นะครับ
Wire ครับ
ทำไมครับ
ไม่ wireless ครับ
อ๋อ
แบบมีสายนั่นเองครับ
แล้วก็เมาส์นะครับจากทาง ASUS อันนี้ก็เป็นชุด
เป็นแพ็คมาเลย
ใช่ครับ
เอ้าเมื่อกี้ลืมเลย หลังเครื่องสักนิดนึง
อ๋อยังไม่ครบใช่ไหม ยังไม่ครบนะหลังเครื่องไป
ดูข้างหลังกันนิดนึงครับว่ามีอะไรให้เชื่อมต่อกันบ้าง
เดี๋ยวมันตึงเลยมันตึง
เอ้าแล้วถอดปลั๊กทำไมครับ
เอ้า
เอ้าทำไมเครื่องไม่ดับด้วย
ไปดึงสาย AC ซะงั้น
โอ้ตายแล้ว
โอ้
เอารีบเสียบสิครับเดี๋ยวมันก็ดับแล้วครับ
เดี๋ยวนะเฮ้ย ไม่ดับจริงๆด้วย
ใช้งานได้อยู่
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ กลับไป กลับมาเหมือนเดิม งง
เราใช่ไหม
เราเนี่ยงง
ด้านหลังก่อนด้านหลังก่อน
ด้านหลังมีอะไรบ้าง ว่ากันไปทีละจุดเลยครับ
ครับ
แน่นอนครับพอเป็นคอมเซ็ตมันก็ต้องมี power supply มาให้ด้วยตัวนี้น่าจะเป็น500วัตต์เพราะจริงแล้วซีรีส์นี้เนี่ยจะมีตั้งแต่300 400แล้วก็500วัตต์ตัว
มีหลายขนาด
ใช่ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดเลย
ครับ
นะครับ back panel ครับ
ครับ
PS2 เขียวม่วง สำหรับเมาส์และคีย์บอร์ด
เฮ้ยมันเสียบได้พร้อมกันได้เลยเหรอ
เอาได้ดีครับ อันนี้ก็ USB เหมือนกันสำหรับเมาส์และคีย์บอร์ด
เฮ้ย โหมาครบ
มาคู่
ครับ
ถัดมาครับ
ครับ
DP หรือว่า Display Port 4K นะครับ
4K นะ
HDMI 1.4 SPDIF out ครับ Sony Philips Digital Input Footwork ไม่ใช่
ครับ ครับ มาครบ มาได้ไง
DVI ครับ
ครับ
แล้วก็ VGA out เป็น 15 pin D sub
ครับ
พอร์ตเชื่อมต่อมอนิเตอร์มีทั้งหมด 4 พอร์ต
โอ้โหแล้วแต่แปะเลยแปะจะใช้แบบไหน
อันนี้ on board นะครับ
ครับ
USB 3.0 2 พอร์ต
ครับ
อีก 2 พอร์ต ข้างหลังคือมี 3.0 เนี่ย 4 พอร์ต
ครับ
อันนี้ที่กระพริบแป๊บๆอยู่นี่คือนี่เลยครับ
RJ
RJ Bicola
ไม่ใช่
ไม่ใช่ RJ
ครับผม
45 สุดท้ายคือ Audio Jack
ครับ
6 พอร์ต
มาครบ
Audio Jack ตรงนี้ครับ
ครับ
ASUS เขาบอกว่าเขาใช้เป็นซาวของ ASUS Sonic Master
อื
เขาบอกจะเคลียร์มาก
ม ครับ
เคลียร์ยังไงต้องลองกันเองครับ
ครับ
และล่าสุดนี้ครับ
เป็น
เป็น
กราฟิกการ์ด
Back I/O Panel
ครับ
ของกราฟิกการ์ด
น่า
เป็นการ์ดรุ่นไหนเดี๋ยวบอกอีกที
ครับ
ก็คือจะมี DVI มาให้ 2 พอร์ต
ครับ
และ VGA D 35 pin อีก 1 พอร์ต
ครับ
HDMI 1.4 อีก 1 พอร์ต
ครับ
หลายๆคนอาจจะเดากันออกก็แหละว่าเป็นการ์ดอะไร
ฮะ
หลายๆคนไม่เชื่อ ว่าเมื่อกี้เครื่องที่เราใช้เนี่ยใช่เครื่องนี้หรือเปล่า
ว่า อ๋อจอนี่ต่อกับอันนี้หรือเปล่า
จ้าลองดูเนี่ยผมดึง HDMI ออกเลย
ดึงออกไป
ปึ๊บ
อ๋อนี่ดับเลย
เรียบร้อย เสียบยัดเข้าไปใหม่
เสียบเข้าไปใหม่
1 2 3ตึ๊บ
มา
ตามาเห็นไหมครับ
ดึงบ้างดิ
ดึงมั่งอ้าวยังอยู่
อ้าวไม่ดับ
อ้าวถ้าไม่เชื่อดึง HDMI ออกอ้าวดับ
ดับเอาเสียบพร้อมกัน
อ้าวเสียบพร้อมๆกัน มาไหม1 2 3ตึ๊ดเห็นไหม3วิกลับมาแล้ว
ไอเราก็ลุ้นอยู่
ฟุตฟุตอ้าวดูสเปคกันเลย สเปคของเครื่องตัวนี้ครับคุณนัท
เป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวคุณเปิด CPU-Z เลย
CPU-Z เลยนะ
ผมบอกคร่าวๆก่อนครับ
ครับ
ตัว M51 Series เนี่ย มันจะมี CPU หลักๆอยู่ 2 ตัวด้วยกัน 2 ซีรีส์ด้วยกัน ก็คือเป็น i5 แล้วก็ i7
ครับ
นะครับ เป็น Core Gen 4 แล้วด้วยที่สำคัญก็คือเป็น Haswell นั่นเอง
โอ้โหเป็น Haswell ด้วย
อย่างที่บอกไปว่าตัวนี้เป็นตัวท็อป
ครับ
มันมาพร้อมกับ CPU Core i7 Gen 4 4770 นะครับ RAM มาทั้งหมด 16 กิก เป็น DDR3 8 กิก 2 แถวนะครับ Dual Channel สล็อต 1 กับสล็อต 3 เหมือนกันเป๊ะนะครับ กราฟิกครับ หรือว่าการ์ดจอ PC ตัวนี้ให้ GTX 650 มา 1 กิกครับสำหรับแรมการ์ดจอ เป็นการ์ดจอของทาง ASUS อย่างแน่นอน
ครับ
คงไม่ใช่
เอ้ยระวังระวังระวัง นะครับ ฮาร์ดดิสก์กันบ้างครับ
ฮาร์ดดิสก์ครับผม
ครับ
นี่เป็นฮาร์ดดิสก์ขนาด 2 TB หรือว่า2 TB 2,000 GB
ครับ
ตัวนี้เป็นฮาร์ดดิสก์แบบ SATA 3.0 6 Gigabit per sec ครับ 7,200 รอบ
ทีนี้เนี่ยจากสเปค
ครับ
นะครับคุณไอซ์ เรามาดูเทคโนโลยีของเขาบ้าง ฟีเจอร์ที่บอกว่าเด็ดไม่เหมือนใคร
ผมว่าหลายๆไปคร่าวๆก่อนแล้วกัน สรุปเลยนะ
ครับ
ตัวนี้จุดเด่นเลยหลักๆตั้งแต่หัวก่อน
ครับ
คือ NFC Wireless Charger นะครับ ต้องไปดูสเปคกันว่ามีโทรศัพท์หรือว่า
มาวางได้เลย
mobile ตัวไหนบ้างที่รองรับตรงนี้
ที่ NFC ส่วนใหญ่รุ่น
ใช่ครับ
top รุ่นเรือธงของแต่ละเจ้ารุ่นใหม่ๆเนี่ย
มีหมด
จะมี NFC กันหมดแล้ว
อันนี้คือ 1 จุดของ M51 M51AC ตัวนี้
ครับ
2 คือในเรื่องของ Sound Audio ครับ
ครับ
ที่ ASUS ใช้ Sonic Master นะฮะเขารับประกันเขาการันตีว่าแม่งชัดมาก
ขนาดนั้นเลยเพราะว่าเขาใช้
ขนาดนั้น
Sonic Master มาตลอดนะครับ
เขาใช้ตัวนี้มา
ถ้าใครสังเกตเนี่ยโน้ตบุ๊กจะมีSonic Master
Sonic Master
ใช่ครับ
นะครับ จุดเด่นอย่างสุดท้าย
ผมว่าอันนี้เด่นมาก
ทำไมเวลาดึงปลั๊กแล้วมันไม่ดับ
ๆครับ
ผมอธิบายอย่างนี้แล้วกันครับ
ครับ
มันจะมีของอยู่สิ่งหนึ่ง
ครับ
นะฮะ มันคือตัวนี้ครับ
ครับ
อยู่ในเบล่างสุด
ครับ
มันคือ power pack power bank
ครับ
ที่เราเห็นว่าเป็น USB 3.0 ที่2พอร์ตเนี่ย
อืม
มันใช้งานได้เหมือนกันตอนที่อยู่กับเครื่อง
อืม
แล้วมันก็ใช้งานได้เหมือนกันครับ เวลาที่เราถอดออกมา
คือสมมุติเราถอดออกมาเราไปชาร์จแบตอย่างอื่นก็ได้
โทรศัพท์ก็ได้ แท็บเล็ตก็ได้
ได้
แล้ว USB 3.0 ตรงนี้สามารถชาร์จได้เร็วกว่า
2.0
2.0 ครับ
แน่นอน
นะฮะเพราะว่า output ที่มันออกมาคือ 5 โวลต์ 2.1 แอมป์
โอเค
มันคือการชาร์จแท็บเล็ตตัวใหญ่ได้อย่างสบาย
ครับ
เพราะส่วนใหญ่แล้ว ถ้าชาร์จ mobile หรือว่าโทรศัพท์ทั่วไปเนี่ยอยู่ประมาณ 1 แอมป์ 1.1 หรือ 2 แอมป์ประมาณนี้แต่นี่
ถูกต้อง
output เป็น 5 โวลต์
ครับ
2.1 แอมป์
ครับ
แหลมแน่นอนครับ
อืม
ตัวนี้ครับ
ครับ
คือตัวที่ทำให้เครื่องนี้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้
ไม่ดับ อืม
เป็นเวลาถึง 25 วินาที
ครับ
25 วินาทีนี้เครื่องอยู่ได้ครับ เราพอที่จะทำการเซฟไฟล์อะไรได้ต่างๆได้ทัน
อืมอันนี้ เป็นเรื่องดี
ถ้าไฟดับ
ไฟบ้านดับ
ไฟบ้านดับ
เครื่องนี้ยังไม่ดับ
ยังไม่ดับ ถ้ามี power bank ตัวนี้อยู่
อ๋อคือมันติดมาอยู่แล้วล่ะ
มันมีมาให้เลย
ถ้าใครไม่มือบอลเอาออกไปวางไว้ตรงอื่น
ใช่ครับ
มันควรหยุดที่จะอยู่ในนี้
อันนี้คือการใช้ได้ จะมีไฟสีขาวๆ
ครับ
LED
ครับ
แต่ถ้าเรากดมันออกมา ต่อให้ไฟดับ
อันนี้มันก็ดับไปด้วย
มันก็ดับไปด้วย คือไอเนี่ยมันอยู่ในเครื่อง
คือไอ้ที่ผมดึงสาย AC ออกแล้วไม่ดับ
เพราะมีตัวนี้ครับ
เพราะมันมีตัวนี้
ครับผม เอาพอสำหรับ power bank นี่แหละคือจุดเด่นของ
นะครับ
M
เดี๋ยวผมถอดสายให้ดูแล้วเราจับเวลา เพราะมันอยู่25วิจริงไหม
ลองดูก่อน
แล้วมันจะดับเปล่าเดี๋ยวเราจะทำการจับเวลา
ครับ
นะครับพร้อมแล้วนะครับ ไปแล้วนะ1 2 3
ไป
ไป คุณโชว์ปลั๊กด้วยครับว่าถอดแล้ว
ดู นี่ครับดูนี่ครับ
ถอดแล้วนะ
ดูซิว่ามัน25วิจริงไหม
ครับตอนนี้ผ่านไปประมาณ
10วินาที
10 วินาทีแล้วนะครับ สังเกตหลังจอด้วยนะครับ15 วินาทีผ่านไป นะครับ20 วินาทีครับ25ครับ
อันนี้มีแถมครับ
แถมนิดหนึ่ง30 วิครับ
ประมาณ30วิด้วย
แลบไว้นะครับ
แลบไว้แป๊บนึง
ครับผม
หลังจากที่มันดับไปประมาณ
5 วินาที
5 วิผมเสียบกลับเข้าไปครับ
ครับ
5-6 วิ
ผ่านไป10 วิคุณไอซ์เสียบ
ประมาณนั้น
ครับ
เราต้องรอสักนิดนึงครับ
ครับ
รออีกสักนิดนึงครับ
ครับ
อันนี้เหมือนกับว่าตอนนี้ไฟกลับมาแล้ว
ฮะ
นะครับ กด Enter กระตุ้นมันสักนิดนึงครับ
เฮ้ยตื่นอะไรอย่างเงี้ย
ตื่น ตอนนี้มีเสียงพัดลมเข้ามาครับ
ครับ
ได้ยินไหมครับ มีเสียงพัดลมเข้ามาครับ คืออะไรครับ
นี่เครื่องกลับมาแล้ว
เครื่องมันกลับมายังไงครับ กลับมายังไงครับ
กลับมาอย่างเดิม
มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ครับ
ใช้เวลาประมาณ
32 วิก็คือลบไปประมาณ10 วินาทีก็ประมาณ20 วิกลับมาเป็นเหมือนเดิม
กลับเป็นเหมือนเดิม
ครับ
นี่คืออะไรครับ
ครับ
อย่างที่ผมบอกในตอนแรกว่าไอ้ power bank ตัวเนี้ย ถ้าเราทำการเสียบไว้เนี่ย
ครับ
แล้วไฟดับ
ครับ
มันจะทำการอยู่ต่อหรือว่ายื้อชีวิตต่ออีกประมาณ25 วิถึง 30 วิ
โดยประ ครับ
โดยประมาณ หลังจากนั้นเครื่องมันจะทำการไฮเบอร์เนต
ครับ
คือมันไม่ได้ดับไปเลยอ่ะ มันเป็นการไฮเบอร์เนต
ครับ
เหมือนหลับ เหมือนสลบ
ฮะ
นะฮะ
เหมือนนั้น
พอไฟกลับมาปุ๊บเรามากด enter
ครับ
เครื่องก็มา
ก็กลับมาหน้าเดิมนะครับ
ใช้ได้ไหมเขาไม่เชื่อ ขยับเมาส์นิดนึง
นี่เปิดปิดได้
เหมือนเดิมครับ
นี่
อยู่หน้าไหนอยู่หน้านั้น
ครับ
คุณเซฟไฟล์อะไรได้ทันไม่จำเป็นต้อง shutdown ก็ได้ แค่นี้เองครับ
เหลือเฟือครับ
เหลือเฟือครับสำหรับนี่
ASUS
M51
AC
AC
นะครับก็เป็น M Series ของเขานะครับมันก็มีประมาณ2โมเดลนะ
ครับ 2โมเดล
ตัวนี้นะครับก็ไปเลือกดูว่าใครจะใช้แบบไหนแล้วก็งบประมาณเพียงพอสักเท่าไหร่เพราะว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีจุดเด่นของเขาค่อนข้างชัดเจนนะครับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอขอบคุณทาง ASUS นะครับประเทศไทยที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เรา Review หรือ Unbox ให้แฟนๆชาว Overclock Zone ได้ดูกันนะครับวันนี้ผมและก็นายไอซ์เนี่ย ต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับ
นะครับนายไอซ์ก็ได้ power bank ไป1อันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ
นี่ถ้าข้างบนมาชาร์จไอ้นี่ได้ด้วยนะ
แรม ชาร์จไอ้นี่ได้เครื่องนี้มันก็ดับอยู่
ก็ใช่ไง
มันก็ต้องอยู่ข้างใน
ก็ใช่ไง